ที่หลายคนถามกลัวชุดนี้นะครับ มันรั่วเพราะอะไรครับ เพราะด้านในเนี่ยครับ มันเป็น EGR Cooler กลัวมันรั่ว กลัวมันผุทำให้รถเรามีปัญหา ทางแก้ก็คือทางที่หนึ่งครับ ก็คือ เปลี่ยนเป็นท่อน้ำวนแบบคันนี้ แล้ววิธีที่สองนะครับสำหรับคนที่อยากคงสภาพเดิม เราก็สามารถป้องกันได้นะครับ โดยการอุด สอง จุดนะครับ ก็คืออุด EGR จุดนี้ กับใต้ตูดมอเตอร์ ถึงระบบน้ำหล่อเย็นนี่ครับ มันจะวนได้ปกติไปแล้ว แต่ชุดนี้นะครับ ถึงด้านในเนี่ยครับเวลามันใช้ไปนานๆ มันเจอความร้อนของระบบ cooler นะครับ ชุดด้านในนี่ครับ มันเกิดรั่วมันเกิดผุมันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะชุดด้านในนี่ครับ ถึงมันรั่วมันผุชุดด้านในนี่ครับ มันรั่วมันผุน้ำมันถึงกัน แต่อะไรครับ แต่เขม่าเราปิดไปแล้วเขม่าไอเสียมันก็ไปไม่ได้เขม่ามันก็จะถูกบล็อกอยู่จุดนี้นะครับเขม่ามันถูกบล็อก ถึงจุด EGR Cooler ด้านในรั่วก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะน้ำนี่ครับก็จะรั่วถึงแค่จุดจุดจุดนี้แล้วก็วนออกรั่วถึงแค่จุดนี้แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะเขม่าเข้าไปไม่ได้แล้ว มันก็จะไม่มีผลอะไรนี่ครับ คือสองเหตุผลว่าทำไมผมถึงแนะนำให้อุด EGR มากกว่า หนึ่ง จุด แล้วต้องอุดต้นทางกับปลายทางและที่หลาย ๆ คนกลัว EGR Cooler รั่ว ก็ไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้ครับ ก็อาจถ้าอยากจะอุดก็แนะนำให้อุดต้นทางเพื่อไม่ให้เอาเขม่านี่ครับเข้าไปด้านใน ถึงด้านในนี่ครับถ้าเราอุดไปแล้วสองฝั่งนะครับ ต้นทางกับปลายทาง ถึงน้ำนี่ครับมันยังวนไปได้นะครับ มันวนไปได้มันรั่ว น้ำมันก็จะอยู่ด้านในนี่ครับวนออกไปวนออกไป แต่ไม่มีเขม่ามาสะสมนี่คือ เหตุผลสำคัญนะครับ ที่ผมบอกตลอดคอยเตือนตลอดนี่ก็ไปพิจารณากันดูครับว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ